สวัสดีค่ะ Good morning, good afternoon and good evening ค่ะ อ๋อ good night <laughs> วันนี้เก๋ทำอะไรเหรอคะ แน่นอนไม่พลาดเทศกาลค่ะวันนี้ค่ะ เราก็อยากจะเป็น Kirsten Dunst ใครที่เคยดูบอกว่า Interview with the Vampire นะคะ วันนี้ละค่ะเก๋จะสวมบทบาทเป็นเธอคนนั้นละค่ะ ดูภาพ before แล้วก็ after ก่อน มาค่ะ costume ระดับชาติ สั่งอะไรก็มีหมดนะคะ ชุดไดโนเสาร์ยังมีเลยค่ะ หลังจากโดนกัด เราก็จะแปลงร่าง ขี้เคี้ยวเยอะค่ะ
โอเค
ทำไมพี่เอ๋
มาติดเคี้ยวอ่ะ
อ๋อวิธีติดเขี้ยวใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ เราอย่ารังเกียจตัวเองนะคะ
ไม่ทุกคนอ่ะ จะช่วยก็ไม่ได้ด้วย
ใช้คิ้วแทนก็น่าเกลียด มาค่ะ
วิธีที่สอง
กาวติดขนตา อย่าหุบปากนะ
อย่าหุบปาก
ห้ามหุบนะ
เดี๋ยวฟันไม่แห้ง
เออเฮ้ยแล้วกาก่อนแล้วทำไมเราต้อง
ยิง
ฟันด้วย ก็ยิงตามเธอ
เราเก่งดำถามว่าอยู่วะ
ตะกีฬา
ฟันเหลือ
ตะกีฬากี่ชาวเที่ยง
เช็ดลองกัน
แล้วก็วิธีที่สาม
วิธีสามค่ะ ก็คือใช้กาวที่เขาให้มาค่ะ
จบ
จบ
ไม่แต่เราชอบไอ้นี่ไหม
เอาน้ำเม็ดพลาสติกเขาบอกเนี่ยมันละลายน้ำร้อนเห็นไหม
ไม่เห็นอะไรสักที
นี่ไงมันเริ่มใสๆแล้วไง
ใช้ละข้างนึงเห็นไหม
มันไม่ขนาดนั้นพี่เก๋
ในฝั่งห้า
เรื่องของพี่เก๋เถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉันติดผิดชิดที่อ่ะ
เฮ้ยไม่ออกนะไม่ออกนะ
ห้า
หนึ่งสองสามทำเองนับเอง
สำเร็จแล้ว แล้วก็มาดูผลกันตอนเราออกค่ะว่าจะออกยังไง
แต่เราอ่านนี่แหละ
เคี้ยวเคี้ยวพี่
เคี้ยวอะไร
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวหลุดพี่หลุดไปไหนแล้ว ด้วยนะ
ติดต่อแผนกทันตกรรมด่วน
อันนี้ดูมันในกุล่าขี้เมาอ่ะ
พี่เก๋ได้ inner นี้โอเคเลย
ปล่อยปากนิดนึง
นั่นแหละ
ไม่ต้องตกใจนะคะที่พูดไม่ได้ทั้งวันเนี่ยเพราะว่าพักเคี้ยวพักฟันให้ฟันเดี๋ยวเพราะว่าถ้าพูดน้ำลายไหลใช่ไหมคะเหงื่อก็จะชุ่มเคี้ยวก็จะไม่อยู่อ่ะ ตอนนี้ออกไปไหนถ้าเกิดใครเจอเก๋เลยทำหน้าแห้งใส่ตกใจนะคะว่าขางกายยังค้างอยู่ดูทีมงานคุณภาพเบื้องหลังสิคะมาตั้งแต่ตี 5
ครั้งที่ 5,001
หมอศัลยกรรมหมอศัลยกรรม
เฮ้ยนี่สวยนะ
และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะคือแฟชั่นเซ็ตวันฮาโลวีนของเรากับเก๋อาแกนั่นเองแหละค่ะจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นชุดสีแดงนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็น Kirsten Dunst ตอนเด็กๆยังสวยๆอยู่แต่พอโดนแดร็กคูล่ากัดปั๊บแปลงร่างเป็นผีดิบปั๊บก็กินหนูเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่อยากจะฆ่าคนใช่ไหมคะเขาก็เลยแบบพยายามจะทำอะไรกับพูดง่ายๆชีวิตที่เล็กที่สุดในบ้านหลังนั้นก็คือเป็นหนูนั่นเองสรุปก็เลยกินหนูค่ะแต่กล้องเก๋ไม่ไหวเลยนะคะกับหนูเนี่ยแต่หนูที่เรากินเป็นหนูไขลานนะคะเพราะว่าเราเป็นเทศกาลกินเจอยู่ แล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะทีมงานคุณภาพของเก๋ซึ่งวันนี้เรารวมตัวกันเพื่อทำภารกิจเล่น ๆ ค่ะ เล่น ๆ ไม่มีอยู่จริงค่ะ ขอบคุณตากล้องของเรานะคะพี่เบิ้มนะคะ ช่างผมช่างหน้าของเราพี่ฝน แล้วก็น้องผุด แล้วก็โอสไตลิ่งของเราที่สำคัญค่ะด็อกไอเดียสำหรับ character น่ารักๆของลูก ๆ ของเก๋ด้วยนะคะอ้อที่สำคัญขอบคุณตากล้องชั้นดีของเก๋ค่ะคุณไหมไทยค่ะ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ subscribe กับ Chollada Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย กลับวังแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะ กับเก๋อาแกที่ Chollada Channel นะคะ